ครับมาที่หัวข้อ 8.6.2 นะครับเรื่องหูกับการได้ยินนะครับหูกับการได้ยินก็คือหูของเราเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับสามส่วนก็คือส่วนหูส่วนนอกนะครับหูส่วนกลางนะครับแล้วก็หูส่วนในนะครับ ครับส่วนนอกก็คือนับตั้งแต่ใบหูนะครับมาที่ช่องหูนะครับส่วนกลางก็เริ่มมาตั้งแต่ eardrum คือเยื่อแก้วหูนะครับแล้วไปที่กระดูกค้อนกระดูกทั่งแล้วก็กระดูกโกลนนะครับกระดูก3กระดูกที่รับแรงสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็ส่วนในจะเป็น semicircular canal นะครับจะมีกระเปาะ ampulla แล้วก็ส่วนที่เป็น cochlea นะครับ หูเป็นอวัยวะที่นอกจากพูดถึงนอกจากจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการได้ยินแล้วนะครับยังเกี่ยวข้องกับการทรงตัวอีกด้วยนะครับ โดย ตัวที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการทรงตัวก็คือ semicircular canal นะครับ semicircular canal ซึ่งจะเป็นลักษณะตัวที่ควบคุมการทรงตัวแต่ว่าส่วนที่เป็น cochlea นะครับส่วนที่เป็น cochlea คือจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแปลสัญญาณนะครับสัญญาณสั่นสะเทือนให้กลายเป็น สัญญาณประสาทนะครับภายในจะมีของเหลวอยู่นะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่า cilia โบกพัดนะครับโบกพัด นะครับ ตรงนี้จะเป็นท่อยูสเตเชียนนะครับท่อยูสเตเชียนจะเป็น มันเป็นร่องรอยนะครับเป็นร่องรอยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับที่จะเชื่อมต่อระหว่างทาง ช่องคอนะครับ นะครับนี่คือโครงสร้างของ หูนะครับ สำหรับการฟังเสียงนะครับสำหรับการฟังเสียงจะมีอวัยวะนะครับที่รูปร่างคล้ายหอยที่เรียกว่าคอเคลียนะครับภายในจะมีของเหลวนะครับภายในจะมีของเหลวซึ่ง ของเหลวนะครับจะทำให้พอคลื่นสั่นสะเทือนผ่านเข้ามานะครับ ของเหลวก็จะสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสัญญาณ ประสาทนะครับเปลี่ยนเป็นสัญญาณประสาทต่อไปนะครับ ส่วนตัวที่ใช้ในการทรงตัวก็คือ semicircular canal นะครับ จะมีเซลล์ที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับ เราเรียกว่าเซลล์ขนนะครับเซลล์ขนที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการ รับ ความรู้สึกนะครับความรู้สึกซึ่งจะเปลี่ยนไปตามตำแหน่งนะครับตำแหน่งคือดูเรื่องของการทรงตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็จะแปลเป็นสัญญาณประสาทต่อไปนะครับ แล้วก็ต่อมาหัวข้อที่ 8.6.3 นะครับ จมูกกับการดมกลิ่นนะครับ จมูกถ้าเราดูในเนื้อเยื่อจมูกนะครับจะมีเซลล์ประสาทรับกลิ่นนะครับหรือว่า olfactory neuron นะครับ ซึ่งบริเวณปลายๆจะมีซิเลียที่ใช้ในการโบกพัดนะครับแล้วก็จะมีเมือกนะครับเมือก คอยกรองเอาส่วนที่เป็นเชื้อโรคนะครับกำจัดส่วนที่เป็นเชื้อโรคนะครับ ซิเลียเหล่านี้นะครับจะสามารถจับโมเลกุลของกลิ่นได้แล้วก็แปลเป็น สัญญาณประสาทส่งไปให้ สมองส่วน olfactory bulb นะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับ ลิ้นนะครับลิ้นของเราสามารถเป็นอวัยวะที่ใช้ในการรับรสชาตินะครับโดยจะมีปุ่มต่างๆมากมายที่เรียกว่าพาพิล่านะครับจะเป็นตุ่ม ที่ใช้ในการรับรสนะครับที่มีตุ่มรับรสต่างๆมากมายนะครับ นะครับในตุ่มรับรสนะครับอันนี้คือเป็นภาพวาดนะครับก็จะมีเซลล์นะครับ จะมีรู รับรสนะครับก็จะมีไมโครวิลไลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของเซลล์ค้ำจุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซลล์ที่ใช้ทำให้ในการรับรสนะครับตรงเซลล์ที่ทำให้ในการรับรสก็จะมี เราเรียกว่าเส้นประสาทนะครับมาเชื่อมต่อนะครับเพราะว่าเซลล์รับรสจะแปลเป็นจะทำหน้าที่ในการแปลเป็นสัญญาณประสาทส่งไปยังเส้นประสาทต่อไปนะครับให้เรารู้ว่าเป็นรสชาติอะไร นะครับ ซึ่งปัจจุบันเราสามารถรับรสชาตินะครับที่ของเรารับรสชาติถึง5รสนะครับก็คือรสหวานรสขมนะครับรสเปรี้ยวรสเค็มนะครับแล้วก็มีการ ค้นพบรสอีกหนึ่งรสนะครับคือรสที่เรียกว่ารสอูมามินะครับเป็นรสเราเรียกว่ารสอร่อยนะครับซึ่ง จริงๆแล้วรสที่5เนี่ยนะครับสามารถรับได้ทั่วไปตลอดทั้งลิ้นนะครับ ต่อไปหัวข้อที่ 8.6.5 นะครับก็คือ ผิวหนังกับการรับความรู้สึกนะครับในชั้นผิวหนังของเราจะมี ส่วนที่เกี่ยวที่รับความรู้สึกตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสัมผัส การรับรู้เกี่ยวกับแรงกดนะครับ การรับรู้อุณหภูมิหรือความร้อนนะครับ การรับรู้ความเจ็บปวดจะอยู่ด้านบนเลยชั้นบนสุดนะครับ การรับรู้เกี่ยวกับความเย็นนะครับและการรับรู้เกี่ยวกับ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสัมผัสอื่นๆนะครับอันนี้จะเป็นรูขุมขนนะครับ